สวัสดีครับ วิดีโอสอนใช้งาน Odoo Portal นะครับ วันนี้สอนเรื่อง Vendor Price List นะครับ การทำ Vendor Price List นะครับ จะต้องเข้าไปที่ Module Purchase ครับ จากนั้นคลิกที่ Setting นะครับ แล้วก็เลือก Vendor Price List นะครับ เลือก Allow Using and Importing Vendor Price List นะครับ จากนั้นกด Apply ครับ จากนั้นเข้าไปที่ Inventory นะครับ ไปที่ Product นะครับ เลือก Product ที่ต้องการใส่ Vendor Price List นะครับ แล้วก็เลือก Inventory นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ Vendor การทำ Vendor Price List นะครับ จะเป็นการทำลักษณะทำราคาที่ผู้จัดซื้อเนี่ยออกราคาให้เรานะครับ เช่นแท่นตัดกระดาษเนี่ยครับ ถ้าเราซื้อจำนวน 3 ชิ้นขึ้นไปจะได้ราคา 100 นะครับ หรือว่าได้ 10 ชิ้นขึ้นไปในราคา 90 ประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็นราคาขายของ Vendor นะครับ อย่างเช่นเครื่องตัดกระดาษ 1 เครื่องนะครับ ถ้าซื้อจาก Vendor ที่ชื่อว่า DD นะครับ จะได้ราคาทั้งหมด 10,000 บาท ระยะเวลาในการนำส่งนะครับ ทั้งหมด 1 วัน Vendor Product Name นะครับ ตัวนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับชื่อ Product ของ Supplier นะครับ แล้วก็ Vendor Product Code ก็เหมือนกัน เป็นเลขที่ภายในของ Supplier ในกรณีที่ชื่อในระบบของเรากับระบบของเขาไม่ตรงกันนะครับ ต้องการจะออกหมายเลขต้องขออภัยต้องการออก invoice ให้เป็นรายการของเขาอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ตรงนี้ได้นะครับ จากนั้นกด save นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็จะได้ Vendor Price List นะครับ ซึ่งมันมีประโยชน์ยังไงนะครับ ประโยชน์อันดับแรกนะครับ เราสามารถที่จะเปิด Purchase Order นะครับ แล้วรับทราบทันทีนะครับว่าราคาสินค้าชนิดนี้จาก Vendor เจ้านี้เนี่ยมีราคาเท่าไหร่นะครับ จะดึงออกมาอัตโนมัตินะครับ ประโยชน์อย่างที่ 2 ก็คือ การทำสั่งซื้ออัตโนมัตินะครับ ก็คือเมื่อเราเข้าไปที่ Inventory นะครับ แล้วเรา run reordering rule ตัวนี้นะครับ จะทำการเช็คสต็อกนะครับ และ เปิด PO อัตโนมัติได้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย Odoo รู้แล้วว่าสินค้าชนิดนี้สั่งจากใครนะครับ ก็สามารถที่จะทำการเปิดออเดอร์อัตโนมัติได้นะครับ ต้องติดตามในเรื่องของ reordering rule อีกคลิปหนึ่งนะครับ ส่วนวันนี้เรื่อง Vendor Price List และประโยชน์ของมันนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ